สบายดี LT Vision Starbucks เปิดสาขาแรกในสปป.ลาว Starbucks เป็นเชนร้านกาแฟสัญชาติอเมริกันสาขาแรกในสปป.ลาว จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้ ที่ห้างพาร์คสัน ศูนย์การค้านากามอ ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์ นับเป็นการลงทุนประเทศที่ สิบเจ็ด ในตลาดเอเชีย โดยรายงานข่าวได้แจ้งว่าร้านกาแฟ Starbucks สาขาแรกในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตั้งอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้านากามอ ฝั่งห้างสรรพสินค้าพาร์คสัน ถนนคูเวียง เมืองศรีสัตนาคนครหลวงเวียงจันทร์ รายงานข่าวจากหนังสือพิมพ์เวียงจันทร์ไทมส์ระบุครับว่าร้าน Starbucks สาขาดังกล่าวได้จัดโปรโมชั่นแก่ลูกค้า สามร้อย คนแรกที่ซื้อเครื่องดื่มขนาดแกรนเด หรือเวนตี จะได้รับแก้ว Limited Edition และตุ๊กตาหมีเบริสต้าฟรีครับสำหรับร้านกาแฟ Starbucks ในสปป.ลาวบริหารงานโดยบริษัท Coffee Concept ลาวจำกัด บริษัทในเครือ Maxim Caterer จำกัด ผู้บริหารเชนร้านอาหารรายใหญ่ในฮ่องกง ซึ่งถือสิทธิ์ร้าน Starbucks เชนร้านกาแฟสัญชาติอเมริกันในหลายประเทศ เช่นสิงคโปร์ เวียดนาม กัมพูชา เมียนมา และร่วมทุนกับบริษัทในกลุ่มไทยเบฟเวอเรจซื้อกิจการร้าน Starbucks ในประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา นับเป็นร้าน Starbucks ประเทศที่ สิบเจ็ด ในตลาดเอเชีย สำหรับการแข่งขันร้านกาแฟในสปป.ลาวพบว่านอกจากแบรนด์ท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงอย่างกาแฟดาว หรือดาวคอฟฟี่ และกาแฟสีนุก ยังมีร้านกาแฟสไตล์ตะวันตกอย่างร้านโจมาที่มี สี่ สาขาในนครหลวงเวียงจันทร์ สอง สาขาในหลวงพระบาง และ สาม สาขาในเวียดนามส่วนนักลงทุนไทยอย่างบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ โอ อาร์ ก็เข้าไปลงทุนเปิดร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนในสปป.ลาว ซึ่งปัจจุบันมีอยู่ แปดสิบห้า สาขา แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี